ครับสวัสดีครับอันนี้วิธีติดตั้งนะครับวิธีติดตั้งของตัวรถซิงนะครับ ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้าวิธีติดตั้งคือเราถอดปลั๊กตัวนี้ของตัวรถก่อนนะครับอยู่ด้านใน นะครับตรงนี้อันนี้ทางร้านถอดแล้วเพราะปลั๊กค่อนข้างถอดยากมากเลยนะครับ ต้องใช้ความชำนาญหน่อย นะครับอยู่ด้านในเลยอยู่ลึกเลยเป็นปลั๊กสิบสองพิน สิบสองพินตัวใหญ่เลยครับเนี่ย สิบสองพินตัวไฟส่องนะครับตัวล่างนี้เหมือนกันวิธีถอดนะครับ วิธีถอดก็คือปลั๊กฝั่งตัวนี้จะอยู่ด้านบนตัวปลดล็อกครับจะหันอยู่ด้านบนอย่างนี้ ลูกค้าต้องเอื้อมมือเข้าไปลึกเลยเพื่อจิกเข้าตรงนี้ครับเพื่อกดและดึงปลั๊กออก ค่อนข้างถอดยากนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง ค่อนข้างถอดยากมาก แล้วก็วิธีติดตั้งก็คือ ร้านจะเป็นชุดสายแบบนี้นะครับลูกค้าเสียบได้เลยฝั่งนี้อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับเสียบขึ้นเข้าไป และฝั่งนี้ต่อเข้าหกพินสีดำได้ปกติเลยตัวนี้นะครับ หกพินสีดำทางร้านก็ถอดไปแล้วตัวนี้ถอดง่ายนะครับหกพินสีดำ ตัวด้านข้างครับด้านหลัง ตัวนี้ หกพินสีดำนะครับตัวนี้ ตรงนะครับเป็นปลั๊กสีดำ ปลั๊กสีดำตัวนี้นะครับ ข้างในก็เป็นด้านบนอยู่นะครับ ครับวิธีติดตั้งนะครับ ติดตั้งเราติดตั้งจากด้านบนก่อนนะครับตัวด้านในเลยเพราะติดตั้งยากมาก ใช้คำว่ายากได้เปลืองมากเลยครับ วิธีติดตั้งอันนี้ ส่องไฟมาฝั่งนี้ออกมาหลังจากเสียบปลั๊กข้างบนเสร็จแล้วนะครับเรามาเสียบปลั๊กด้านล่างต่อได้เลยปลั๊กตัวนี้นะครับเสียบเข้าเสร็จก็ค่อยต่อหกพินนะครับ หลังจากนั้นก็ง่ายนะครับที่เหลือก็ปรับตามติดตั้งหาที่ติดตั้งรีเลย์ได้เลย ทางร้านแถมกาวไปให้ตรงรีเลย์นะครับ ครับวันนี้มานะครับไฟเลี้ยวกระพริบเร็วนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบเร็ว เร็วมากตัวนี้ตัวโมนะครับ ไฟเบรกกระพริบครับไฟเลี้ยวกระพริบเร็วไฟเบรกกระพริบ ไฟเบรกกระพริบ แต่มีข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับ คือเสียงแตรนะครับ ถ้ากดแล้วมันจะดังแบบนี้ครับ นี่คือข้อเสียครับต้องรับได้นะครับคนที่สั่งไฟใส่